ของฝากที่สาวจีนห้ามพลาด มาที่เดียวครบจบที่ไทย ยูทูบเบอร์สาวชาวไต้หวันสุดทึ่ง เผยลิสต์ของฝากจากเมืองไทย พิสูจน์แล้วดีจริง เพราะซื้อใช้เองจนติดใจ ลั่นบอกไม่น่าเชื่อมาแค่ที่เดียวได้ของครบจบ ไม่ต้องไปไหนต่อ บอกแฟนคลับซื้อตามลิสต์นี้ได้เลย กล้ารับประกันไม่ผิดหวังแน่นอน มาไทยทั้งทีต้องซื้อกลับประเทศให้ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้ลดามีคลิปที่น่ารักดูสนุกมาฝากกันอีกแล้วค่ะ จากช่องจิ๋วตี้ของคุณจิ๋วตี้ยูทูบเบอร์สาวชาวไต้หวันค่ะ ตอนนี้เธอมีผู้ติดตามเกือบ 40,000 คนแล้วค่ะ ส่วนใหญ่คอนเทนต์ของเธอจะเน้นสายกินผสมกับสายมู บางวันพาเที่ยววัด บางวันก็ชวนไปตะลุยกินอาหาร เรียกว่าดูกันได้เพลินๆ และเข้าถึงง่ายมากค่ะ และคลิปนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลย เพราะครั้งนี้เธอพาไปเดินห้างบิ๊กซีในประเทศไทยเรานี่เลยค่ะ เพื่อเลือกซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับประเทศ เรียกว่าเหมือนทำคู่มือช้อปปิ้งในบิ๊กซีอย่างถูกวิธีจากเธอก็ได้ค่ะ เพราะมาแค่ที่เดียวก็ได้ของครบจบทุกอย่าง ซึ่งคุณจิ๋วตี้บอกว่านี่คือของที่ทุกคนต้องหอบกลับประเทศหากมาเที่ยวที่ประเทศไทย และที่ที่คุณจิ๋วตี้พาไปครั้งนี้ลดาเดาว่าน่าจะเป็นบิ๊กซีสาขาราชดำริค่ะ ลองเทียบกับรูปแล้วคล้ายมาก แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะคะ พอมาถึงคุณจิ๋วตี้เดินเข้าไปโซนของขายดีทันทีเลยค่ะ ของในชั้นตรงนี้ส่วนใหญ่คือไอเทมยอดนิยมที่คนชอบซื้อ อย่างเช่น นมอัดเม็ดของจิตรดา อันนี้เรียกว่าของต้องมีจริงๆ ใกล้ๆกันก็มีนมรสทุเรียนอัดเม็ดของดอยคำอร่อยมากๆ ถัดมาเป็นขนมชาไทยอบกรอบของแบรนด์คันนาค่ะ แบบแพ็คถุงใหญ่ 6 ซอง เธอบอกว่าขนมตัวนี้กำลังมาแรงสุดๆ ในเสี่ยวหงซู ที่เป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและอีคอมเมิร์ซของจีนที่ฮิตมากลดาเองยังไม่เคยลองเลย ดูน่าสนใจมากเลยค่ะ ในส่วนของใช้ส่วนตัวก็ไม่พลาดค่ะ คุณจิ๋วตี้แนะนำยาสีฟัน 10 plus เธอบอกว่านี่ดีมาก มีให้เลือก 2 สูตร ทั้งสูตรผสมฟลูออไรด์กับสูตรที่ไม่มีฟลูออไรด์ส่วนใหญ่เวลาซื้อเธอชอบกล่องใหญ่ที่แถมหลอดเล็กมาด้วยแบบนี้ แล้วเอาหลอดเล็กมาไว้ใช้พกพา เพราะสะดวกเวลาขึ้นเครื่องบินพกไปได้เลย แล้วก็ต่อด้วยสบู่ที่เธอปลื้มสุดๆ บอกว่าสบู่ตัวนี้เป็นสบู่ที่ดีที่สุดที่เคยใช้มาเลย คือแจม สบู่นมข้าวกลูต้าคอลลาเจน จากนั้นเธอก็หยิบสบู่แพ็คใหญ่ออกมาจากชั้น แบบยกแพ็ค 12 ก้อน เธอบอกหอมมากๆ อาบแล้วถึงขั้นแอบดมแขนตัวเองตลอด พร้อมกับทำหน้าฟินประกอบไปด้วยค่ะ ราคายกแพ็คอยู่ที่ 230 บาท และยังบอกอีกว่าหลังใช้แล้วผิวจะแห้งหน่อย ถ้าใครมีผิวแห้งแนะนำว่าอย่าใช้ล้างหน้า ให้ใช้แค่อาบน้ำก็พอค่ะ แล้วก็มาถึงโซนสินค้าใหม่ที่เธอตื่นเต้นสุดๆ ที่วางอยู่ตรงกลางโซนโปรโมชั่น เป็นข้าวเกรียบสาหร่าย อิ่มปังสาหร่ายกรอบ ที่มีถึง 6 รสชาติ ทั้งรสต้นตำรับ ลาบ ต้มยำ พริกปีศาจ วาซาบิ และน้ำจิ้มไทย เธอลองชิมรสวาซาบิแล้วบอกว่า นี่อร่อยมากๆ ส่วนตัวเธอชอบทั้งรสวาซาบิและต้มยำกุ้งเลยค่ะ แล้วยังมีเวอร์ชั่นมังสวิรัติอีก 4 รส ที่เธอบอกว่าอร่อยใช้ได้เลย เธอชอบมาก แล้วคุณจิ๋วตี้ก็หยิบตัวอย่างสาหร่ายอบขึ้นมาให้ดู และชี้ว่าสีขาวๆ นี่คืองาขาว สาหร่ายนี้ไม่ใส่ผงชูรสหรือสารกันบูดเลยค่ะ รสสัมผัสตอนกินจะได้กลิ่นงาขาวหอมๆ กรอบๆ อร่อยมากๆ เธอบอกเดี๋ยวจะเอาสาหร่ายไปกินกับข้าวด้วย และขนมทั้งหมดนี้มีฮาลาลด้วยนะ ทั้ง 6 รสชาติเลย เธอรับรองว่าอร่อยทุกรสชาติแน่นอน ดูแล้วเธอน่าจะชอบมากจริงๆ ถึงรีวิวเพลินขนาดนี้ค่ะ และโซนต่อมาที่ห้ามพลาดก็คือผลไม้ค่ะ อย่างแรกที่คุณจิ๋วตี้แนะนำมังคุดก่อนเลย บอกว่าราคาถูกสดและอร่อย สบายใจกว่าซื้อตามรถเข็นข้างนอก ส่วนทุเรียนก็มีทั้งลูกทั้งแบบแกะ เธอชอบหมอนทองเพราะมันหอมมากมาก และที่น่ารักคือ เธอบอกว่าชอบซื้อข้าวเหนียวมะม่วงราคาชุดละ 89 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าซื้อข้างนอกเยอะเลย หรือถ้าอยากได้แต่มะม่วงไม่เอาข้าวเหนียวก็มีขายเหมือนกันค่ะ จากนั้นเธอก็เดินมาที่โซนแชมพูสระผม แล้วหยิบแชมพูมะพร้าวที่เธอบอกว่าใช้ดีมากๆ ราคาก็ถูกมากด้วย ขวดนี้ราคาแค่ 90 บาทเท่านั้น ซึ่งเธอลองใช้ดูแล้วรู้สึกชอบมาก แล้วคุณจิ๋วตี้ก็ไปที่โซนน้ำดื่มต่อค่ะ เธอบอกว่าถ้าพูดถึงน้ำดื่มที่เธอชอบ ก็ต้องยกให้ยี่ห้อคริสตัล ดื่มแล้วสะอาดไม่บาดคอ แนะนำเลย เพราะเธอลองกินยี่ห้ออื่นมาแล้ว เหมือนโดนน้ำบาดคออยู่ตลอด อันนี้ลดาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวของแต่ละคนก็ได้ค่ะ จากนั้นเธอก็แนะนำลิปสติกรูปช้างที่น่ารักมากในราคา 79 บาท คุณจิ๋วตี้บอกว่ามันใช้ดีแล้วก็น่ารักมากด้วย ราคาก็ไม่แพงเลย แล้วก็พาไปดูโซนของแช่แข็ง เธอบอกว่าที่มีเกี๊ยวน้ำชื่อดัง อย่างเกี๊ยวกุ้ง CP รสต้มยำกุ้ง อร่อยมากๆ และยังมีบะหมี่ที่ CP ทำร่วมกับ MK ด้วยนะคะ นี้ก็อร่อย จากนั้นเธอก็เดินไปชิมชาอัญชันที่จุดชงชิม คุณจิ๋วตี้ลองชิมชาอัญชัน แล้วก็ตื่นเต้นกับสีที่เปลี่ยนเป็นม่วงเมื่อบีบมะนาวใส่ บอกว่าเป็นเสน่ห์ของสมุนไพรไทย ใครมาก็ต้องลอง ถัดมาใกล้ๆกันก็จะมีชานมไทยที่มีหลายรสชาติ ซึ่งเธอลองชิมชานมไทยรสทุเรียน เธอบอกหอมๆ อร่อยดี ราคาก็ไม่แพง มีทั้งกล่องเล็ก 65 บาท และกล่องใหญ่ 185 บาทค่ะ จากนั้นเธอก็เดินเล่นดูขนมไปเรื่อยๆ อย่างขนมทั่วไป อย่างเลย์รสลาบ เทสโต้รสต้มยำกุ้ง หรือยำยำช้างน้อย เธอก็ยังหยิบมาแนะนำ ยำยำช้างน้อยนี่ เธอบอกว่าชอบมาก ทำให้ลดายังแอบคิดถึงตอนเด็กๆเลยนะคะเนี่ย เคยคิดว่าเลิกขายไปแล้ว แต่ดีใจที่ตอนนี้ยังมีขายอยู่ค่ะ หลังจากที่เดินมานาน คุณจิ๋วตี้ก็ขึ้นมากินข้าวที่ศูนย์อาหารชั้น 4 ของห้างบิ๊กซี เธอบอกว่าทุกครั้งที่มาที่นี่ เธอจะต้องสั่งข้าวขาหมู แกงจืดมะระ แล้วก็ผัดผักบุ้งแบบนี้ตลอดเลย เพราะว่าเธอชอบมันมาก แต่วันนี้เธอซื้อขนมสาหร่ายกรอบอิ่มปังมาด้วย ตั้งใจจะเอามากินกับข้าวสวย ดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเธอลองกินสาหร่ายกับข้าว ก๋วยเตี๋ยว และแกงจืดมะระ บอกเลยว่าเข้ากันได้หมด อร่อยทุกอย่าง ที่สำคัญคือไม่มีผงชูรสด้วย แต่ยังอร่อยมากๆ จนเธอดูอินจริงๆ เอ๊ะ หรือว่าเธอเป็นพรีเซนเตอร์กันแน่นะคะ โดยรวมคลิปนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ คุณจิ๋วตี้รีวิวเพลินจนเหมือนพาเราเดินไปด้วย บอกเลยว่าถ้าใครมาเที่ยวไทยแล้วอยากได้ของฝากกลับบ้านสักถุง แวะบิ๊กซีสาขาเดียวก็แทบจะครบทุกอย่างจริงๆ หรือถ้าใครอยากจะลองใช้ตามก็จัดไปค่ะ และทั้งหมดนี่คือคลิปบางส่วนจากช่องคุณจิ๋วตี้ ที่ลดาเอามาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ หากใครอยากดูคลิปเต็มๆ ก็สามารถกดเข้าไปตามลิงก์ที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาลองฟังคอมเมนต์กันบ้างดีกว่า ว่าคนที่ดูแล้วจะรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปนี้ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่าชอบดูคลิปแนะนำไทยของจิ๋วตี้มากค่ะ เป็นประโยชน์เวลาวางแผนเที่ยวสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูคลิปรีวิวของอร่อยจากไทยทีไรก็อยากกลับไทยอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าขอบคุณที่แชร์นะคะ ต้องลองแชมพูมะพร้าวกับครีมนวดที่คุณแนะนำซะแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องซื้อสาหร่ายให้ได้เลย เดือนพฤศจิกายนจะไปไทย หวังว่าจะยังมีขายอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเดือนหน้าจะไปไทยพอดีค่ะ จดไว้เรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเที่ยวไทยกับจิ๋วตี้ จดไว้เรียบร้อยแล้ว หวังว่าจะได้กลับไปเที่ยวไทยอีกเร็วๆนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คลิปแนะนำซีฟู้ดกับบิ๊กซีคือดีมากค่ะ ใช้งานได้จริงเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก่อนจะไปเที่ยวไทยต้องแวะมาดูช่องนี้ก่อนเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตามดูจิ๋วตี้มานานแล้ว เวลาถ่ายคลิปเกี่ยวกับไทย คือทุ่มใจให้แฟนคลับสุดๆ เก่งมากค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จิ๋วตี้คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องของฝากไทยของแท้ ไปเที่ยวทีไรก็ซื้อของตามตลอดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอให้จิ๋วตี้ทำคลิปพิเศษ รวมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยที่ซื้อกลับบ้านได้หน่อยค่ะ บางทีไปเจอแบบอร่อยๆ แล้วไม่รู้จะซื้อกลับได้ไหม เสียวดายสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไปเที่ยวไทยแต่ไม่รู้จะซื้ออะไร เลยซื้อตามจิ๋วตี้ ทั้งของกิน ของใช้ ของฝาก จัดเต็มให้หมด แถมไม่ต้องกลัวพลาดหรือโดนของแพง ไม่ผิดหวังจริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จิ๋วตี้อัปเดตทริปไทยไวมากเลยค่ะ วางแผนไปเที่ยวไทยทีไร ต้องดูช่องนี้ก่อนทุกครั้งเลย ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลดีๆ เสมอนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของกินที่จิ๋วตี้แนะนำรอบนี้น่าสนใจมากๆ เลย ตอนนี้ฉันไปไทยปีละรอบ ปลายปีนี้เตรียมตัวช็อปให้เต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบมากที่จิ๋วตี้แนะนำของกิน สถานที่ท่องเที่ยวและการนวดทำให้รู้สึกสนุกและอยากไปไทยมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กำลังจะไปไทยค่ะ เลยมาเปิด YouTube หาข้อมูล เจอคลิปนี้กรี๊ดเลย คลิปละเอียดมาก เข้าใจง่าย แถมดูตั้งใจสุดๆ รักเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยาสีฟันที่แนะนำคือดีมากจริงๆ ของที่คุณแนะนำแต่ละอย่างคือสุดปังทั้งนั้นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รอคลิปรีวิวเชียงใหม่อยู่นะคะ ขอบคุณมากๆ ที่ช่วยให้การวางแผนการท่องเที่ยวกรุงเทพครั้งก่อน ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพิ่งกลับจากไทยเมื่อวานนี้เอง พอเห็นจิ๋วตี้รีวิวของฝากแล้ว อยากจองตั๋วกลับไปอีกเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบดูคลิปที่จิ๋วตี้แนะนำของกิน ของเที่ยว ของนวดที่ไทยมากๆ ทุกครั้งที่ไปไทยก็ต้องตามรอยตลอดเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อัปเดตบิ๊กซีรอบนี้มีประโยชน์สุดๆ ตอนที่ไปกรุงเทพครั้งก่อน ก็ซื้อตามที่จิ๋วตี้แนะนำไม่มีพลาดเลย ซื้อเป็นของฝากก็ได้ด้วย คุณภาพดีมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก็บเข้าคอลเลกชันไว้แล้วค่ะ เดือนหน้าจะไปบิ๊กซีที่ไทยช็อปจัดหนักแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของกินที่จิ๋วตี้ไม่มีพลาด ทุกอย่างดูน่ากินไปหมด ต้องจดไว้เป็นของที่ต้องซื้อกลับเวลาไปไทยเลย
คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณจิ๋วตี้ที่แนะนำของกิน ของเที่ยว และร้านนวดที่ไทย ให้เรารู้จักมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เดือนธันวาคมจะไปไทยอีกแล้ว เวลาวางแผนเที่ยวก็ต้องเปิดคลิปจิ๋วตี้เสมอเลย ชอบคลิปที่ไปตลาดจตุจักรมาก อยากให้เปิดกล่องพาตะลุยตลาดเช้าอื่นๆ ด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ช่องของจิ๋วตี้สนุกมากเลย มีคลิปเที่ยวไทยเยอะมาก อยากมีโอกาสไปเที่ยวไทยดูบ้างจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ากำลังจะไปเที่ยวไทยพอดีเลย เก็บลิงก์นี้ไว้เลย ขอบคุณที่แชร์นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูคุณรีวิวเที่ยวไทยแล้ว ฉันก็อยากไปบ้างเลย ขอเอาทริปของคุณไว้เป็นไอเดียเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบมากที่คุณจิ๋วตี้รีวิวของฝากจากไทย มีหลายอย่างที่ไม่เคยรู้จักเลย ข้าวเกรียบสาหร่ายดูน่ากินสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอบคุณที่แนะนำค่ะ ปิดเทอมหน้าร้อนจะไปกรุงเทพซื้อรัวๆ แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยาสีฟันที่จิ๋วตี้เคยแนะนำไว้คือดีมาก ไม่อยากใช้ของโรงแรมที่หลอดเล็กๆ แข็งๆ เลย ลองซื้อไปใช้ พอแปรงแล้วติดใจเลย วันต่อมารีบกลับไปซื้ออีก 6 หลอดกลับบ้าน เสียดายไม่น่าซื้อน้อยเลย ถูกและดีแบบนี้ควรตุนเยอะๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบดูคลิปที่จิ๋วตี้รีวิวของฝากจากไทยมากๆ ข้าวเกรียบสาหร่ายดูน่ากินมาก อยากกินกับครอบครัวเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ของฝากจากไทยที่แนะนำคือที่สุดแล้ว จดไว้เลย รอบหน้าไปไทยต้องซื้อแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูคลิปจบแล้วอยากจองตั๋วกลับไทยอีกรอบเลย ขอบคุณที่แชร์นะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกครั้งที่อัปเดตรายการของฝากจากไทย อยากบินไปซื้อตามมาก และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ขอบคุณจิ๋วตี้ที่พาเราไปพบกับเสน่ห์ของกรุงเทพ ทั้งความหรูหรา ความเก่าแก่ ศิลปะ และความคิดสร้างสรรค์ เมืองนี้มีเสน่ห์จนทำให้เราทิ้งเรื่องราวของตัวเองไว้ที่นี่ ของกิน สถานที่เที่ยว และของฝากที่แนะนำคือเปิดโลกมากๆ และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและร่วมพูดคุยกันอย่างอบอุ่นค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลดาขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ